สวัสดีครับ ในคลิปนี้นะครับเราก็จะมาเรียนรู้เรื่องแรงกันต่อนะครับ ก็จะเป็นส่วนของการเคลื่อนที่แบบสั่นนะครับ หรือว่า oscillatory motion นะครับ oscillatory เนี่ยความหมายก็คือสั่นเนาะก็ oscillate นะครับ เป็น verb ก็ oscillate แปลว่าสั่น ก็ความหมายน่าจะคล้ายๆ vibrate นะครับ ซึ่งถ้าพูดโดยความหมายทั่วไปเนี่ยก็คือวัตถุอะไรก็ได้ที่เคลื่อนที่แบบสั่น ถ้าพูดละเอียดกว่านั้นนิดนึงก็คือหมายถึงว่าวัตถุหรืออนุภาคเนี่ยที่เคลื่อนที่กลับไปกลับมา ที่มันผ่านตำแหน่งสมดุลซ้ำเส้นทางเดิมนะครับ ที่ผ่านมาเนี่ยเราเคยเรียนการเคลื่อนที่แบบวงกลมเนาะไอ้นั่นเนี่ยดูเผินๆเนี่ยมันก็เหมือนกลับไปกลับมาเหมือนกันนะครับ แต่ว่ามันไม่ผ่านตำแหน่งสมดุลเนาะเพราะฉะนั้นเนี่ยอันนั้นน่ะก็คือไม่เป็นการที่แบบสั่นนะครับ เพราะฉะนั้นเนี่ยเงื่อนไขของการที่แบบสั่นก็คือมันต้องกลับไปกลับมาแล้วก็ผ่านตำแหน่งสมดุลนะครับ ซึ่งเงื่อนไขแบบละเอียดเนี่ยก็ยังมีอีกนะครับ แต่ว่าอันนี้พูดแบบเบื้องต้นไว้ก่อนเนาะจะได้ไม่งงจนเกินไปนะครับ ซึ่งถ้าเกิดว่าเป็นนักเรียนสายวิทย์คณิต ก็น่าจะรู้จักดีถ้าเกิดเป็นการเคลื่อนที่แบบฮาร์โมนิกอย่างง่ายนะครับ หรือว่า simple harmonic motion ก็คือถ้าเกิดว่าการสั่นของเราเนี่ยหรือจะเป็นการแกว่งก็ได้นะครับ คือถ้าเอานึกง่าย ๆ ก็คือดูลูกตุ้มนาฬิกาเนาะถ้ามันแกว่งไปแกว่งมาแกว่งไปแกว่งมาอย่างเงี้ยด้วยระยะที่เท่าเดิมตลอดนะครับ สมมติว่าขึ้นไประยะเท่านี้พอกลับมาอีกข้างหนึ่งก็ระยะเท่ากัน แล้วพอกลับมาก็ขึ้นมาด้วยระยะเท่าเดิม แบบนี้ครับก็คือ simple harmonic อย่างง่าย อันนี้เด็กนักเรียนสายศิลป์อาจจะพอฟังเข้าใจ แต่ถ้าเกิดว่าจะใช้ศัพท์ละเอียดกว่านี้ศัพท์ที่มันเป็นฟิสิกส์นิดนึงก็คือหมายความว่ามันก็จะแกว่งด้วย amplitude คงที่ครับ หรือว่าแกว่งด้วยการกระจัดสูงสุดที่คงที่นะครับ แต่ความหมายก็เหมือนที่ตะกี้บอก แต่ว่าอันนี้อธิบายด้วยศัพท์ฟิสิกส์สูงกว่านิดนึงนะครับ ที่เด็กสายวิทย์เข้าใจนะครับ เพราะฉะนั้นเนี่ยถ้าเกิดว่าวัตถุเนี่ยมันสั่นหรือมันแกว่งด้วย amplitude คงที่นะครับ มันก็จะเป็นการเคลื่อนที่แบบ simple harmonic อย่างง่าย แต่ถ้าเราพูดถึงการเคลื่อนที่แบบสั่นทั่วไปเนี่ยเราก็จะเรียกว่า oscillatory motion นะครับ อันนี้ก็คือที่เขาให้เราเรียนเป็นหัวข้อนะครับ ก็คืออันนี้เนี่ยคือเป็นความหมายโดยรวมทั่วไปนะครับ ก็คือเคลื่อนที่กลับไปกลับมา ผ่านเส้นทางเดิม แล้วก็ผ่านตำแหน่งสมดุลนะครับ แต่ถ้าเกิดว่าสั่นด้วย amplitude คงที่ หรือว่า สั่นด้วยระยะการสั่นที่มีระยะเท่าเดิมตลอดเวลา ก็จะเรียกการเคลื่อนที่แบบฮาร์โมนิกอย่างง่ายนะครับ อย่างชิงช้าเนี่ยเวลามันแกว่งไปแกว่งมาเนาะมันแกว่งไปแกว่งมาแล้วมันก็จะระยะที่ความแกว่งมันก็จะลดลงเรื่อยๆจนกระทั่งหยุดถูกไหมครับ อันนี้เนี่ยไม่เรียกว่า simple harmonic เพราะว่าระยะการแกว่งมันไม่เท่ากันไม่เท่าเดิมเนาะไม่คงที่ครับ แต่ถ้าเป็นลูกตุ้มนาฬิกาเนี่ยก็จัดเป็น simple harmonic motion นะครับ เพราะว่าถ้าเกิดว่ามันทำงานตลอดเวลา คืออันนั้นเนี่ยมันจะแกว่งแบบมันจะเคลื่อนที่แบบ simple อย่างง่ายเพราะว่ามันขึ้นสุดลงสุดด้วยระยะเท่าเดิมตลอดเวลานะครับ ก็ประมาณนั้น แต่ว่าสำหรับเด็กนักเรียนสายศิลป์เนี่ยก็ให้เข้าใจความหมายโดยรวมก็พอครับ ทีนี้เรามาดูนะครับ ก็คือการเคลื่อนที่แบบฮาร์โมนิกอย่างง่ายเนี่ยก็คืออย่างเงี้ยเขาเรียกว่า simple pendulum นะครับ คือมันมีไม่มีศัพท์ภาษาไทยอ่ะเพราะเขาว่า pendulum มันทับศัพท์ภาษาอังกฤษไปเลยนะครับ ก็คือเหมือนกับว่าเอาวัตถุเนี่ยผูกกับเชือกเอาไว้นะ แล้วก็ ดึงขึ้นมาจากตำแหน่งตรงกลางเนี่ยครับเป็นมุมเล็กๆจะ 5 องศาอะไรเงี้ยเสร็จแล้วปล่อยนะครับ มันก็จะเคลื่อนที่แกว่งไปแกว่งมาแกว่งไปแกว่งมาอย่างเงี้ยครับไปเรื่อยๆนะครับ แล้วระยะที่มันขึ้นสูงสุดเนี่ยครับของทั้งสองข้างเนี่ยมันจะคงที่ตลอดนะครับ อันนี้เรียก simple pendulum มันก็จะเป็นการที่แบบ harmonic อย่างง่าย ซึ่งถ้าเราจะหาคาบการแกว่งในกรณีโจทย์ที่เขาถามเนี่ยครับก็จะหาได้ไม่ยากเนาะคาบก็คืออะไรครับคาบก็คือเวลาที่เคลื่อนที่ครบ1รอบนะครับ อันนี้เนี่ยถ้าสมมุติว่ามันอยู่จุด A นะครับ แล้วมันแกว่งผ่านจุด B แล้วมันก็ขึ้นมา C เสร็จแล้วมันก็ลงมา B ใหม่แล้วย้อนกลับมาจุด A นะครับ อย่างนี้คือ1รอบนะครับ หรือว่าถ้าสมมุติว่า ตอนแรกมันผ่านจุด B แล้วมันขึ้นมา A เสร็จแล้วกลับลงมา B ใหม่ แล้วขึ้นไป C แล้วลงมา B อันนี้ก็ครบ1รอบเหมือนกันนะครับ เพราะฉะนั้นเนี่ยการที่มันครบ1รอบเนี่ยจะดูจากตำแหน่งไหนก็ได้ ขอให้มันแกว่งมาแล้วแล้วมันกลับมาจุดเดิมตำแหน่งเดิมนะครับ ก็คือเคลื่อนที่ครบ1รอบนะครับในที่นี้เนี่ยเขาบอกว่าถ้ามันเคลื่อนที่จากตำแหน่ง A มา B นะครับใช้เวลาครึ่งวินาทีจาก A นะครับมา B ครึ่งวินาที เพราะฉะนั้นเนี่ยคาบการแกว่งจะกี่วินาที ถ้า A มา B เนี่ยใช้เวลาครึ่งวิ B ไป C ก็ใช้เวลาครึ่งวิถูกไหมครับ แล้ว C กลับมา B ก็ใช้เวลาครึ่งวิเหมือนกัน แล้ว B กลับมา A ก็ใช้เวลาครึ่งวิ เพราะฉะนั้นเนี่ยเคลื่อนที่ครบ1รอบก็รวมใช้เวลา 2 วินาทีดังนั้นเนี่ยอันนี้ก็จะตอบได้เลยว่ามีคาบการแกว่งของ simple pendulum อันนี้เนี่ยก็คือ 2 วินาทีครับ อันนี้ก็ไม่ยากเนาะ อันนี้เนี่ยเป็นโจทย์โอเน็ตเก่านะครับ ซึ่งนักเรียนสายศิลป์เนี่ยต้องพอเข้าใจนะครับ แล้วก็ทำได้นะครับ ทีนี้เนี่ยมาดูรายละเอียดละเอียดเข้าไปอีกนิดนึงนะครับ ก็คืออันนี้เนี่ยถ้าเป็นเด็กนักเรียนสายวิทย์น่าจะเข้าใจดีแบบแตกฉาน แต่ถ้าเกิดเป็นนักเรียนสายศิลป์เนี่ยอาจจะงงๆนิดหน่อย แต่ว่าถ้างงก็ไม่เป็นไรนะครับ ก็คือฟังเป็นความรู้ให้เข้าใจเบื้องต้นนะครับ ก็คือถ้าเกิดว่าอันเนี้ย simple pendulum เนาะ ถ้ามันแกว่งไปแกว่งมาแกว่ง สมมติว่าอันเนี้ยก็คือมันเป็นตำแหน่งสูงสุดใช่ไหมครับ แล้วมันก็แกว่งผ่านจุดตรงกลางตรงเนี้ย แล้วมันก็ขึ้นไปตำแหน่งทางซ้ายสุด เสร็จแล้วมันก็กลับลงมาใหม่ผ่านตรงกลาง แล้วก็ขึ้นไปตำแหน่งสูงสุดตรงนี้ใหม่เนี่ย จุดตรงกลางเนี่ยครับจะเรียกว่าตำแหน่งสมดุลนะครับ ตำแหน่งสมดุล ตำแหน่งสมดุลก็คือตำแหน่งในที่นี้คือตำแหน่งที่แรงลัพธ์เป็นศูนย์นะ ก็คือหมายความว่าถ้าวัตถุอยู่ตรงนี้นะ มันจะมีแรงกระทำสองแรงถูกไหมครับ ก็คือแรงโน้มถ่วงกับแรงตึงเชือก ซึ่ง2แรงนี้มีขนาดเท่ากัน มันหักล้างมาแล้วแรงลัพธ์ก็เป็นศูนย์นะครับ ตรงนี้ก็สำคัญนะ เพราะฉะนั้นเนี่ยตรงนี้เนี่ยก็เรียกว่าตำแหน่งสมดุล เป็นตำแหน่งที่แรงลัพธ์เป็นศูนย์นะครับ ตรงนี้เนี่ยก็คือตามหลักสูตรเนี่ยเขาต้องการให้เราเข้าใจตรงนี้นะครับสำหรับเด็กทุกสายนะครับ เพราะฉะนั้นเนี่ยการเคลื่อนที่แบบ simple harmonic เนี่ยลักษณะสำคัญพิเศษก็คือ มันจะมีแรงที่ดึงวัตถุครับเข้าสู่ตำแหน่งสมดุลเสมอนะครับ ทุกขณะเวลานะครับ ถามว่าแรงที่ดึงวัตถุเข้าสู่ตำแหน่งสมดุลเนี่ยคือแรงอะไร ในที่นี้นะครับ ก็จะเห็นว่าเราดูนะ สมมติว่าวัตถุตอนนี้ครับณขณะจุดสูงสุดเนี่ยมีแรงกระทำบ้าง แน่นอนว่ามีแรงโน้มถ่วงถูกไหมครับ แล้วก็มีแรงตึงเชือกนะ เพราะฉะนั้นเนี่ยแรงตึงเชือกทิศทางก็พุ่งออกจากวัตถุที่พิจารณาเสมอก็คือทิศทางมาเฉียงมาทางนี้ถูกไหมครับ แล้วก็มีแรงโน้มถ่วงพุ่งลงมาอย่างนี้นะครับ ซึ่งถ้าสมมติว่าเราแตกแรงหรือว่าเราแยกองค์ประกอบของแรงนะครับออกเป็น mg sin theta mg cos theta นะครับ theta อยู่ตรงนี้นะ อันนี้เด็กสายวิทย์จะเข้าใจนะครับ แต่เด็กสายศิลป์อาจจะงงๆก็ไม่เป็นไรนะครับ ก็คือหมายความว่าจะเห็นว่าแนวแกนเนี่ยครับ แนวแกนเดียวกับแรงตึงเชือกเนี่ย แรงตึงเชือกกับแรง mg sin เนี่ยมาหักล้างแล้วเป็นศูนย์ถูกไหมครับ เพราะฉะนั้นเนี่ยแรงรับในแนวนี้เนี่ยเป็นศูนย์แต่ว่ามันจะมีอะไรครับ มี mg sin เนี่ย แรงเนี้ยเป็นแรงที่มันดึงวัตถุเนี่ยเข้าสู่ตำแหน่งสมดุลเสมอถูกไหมครับ เพราะฉะนั้นเนี่ยณตำแหน่งนี้เนี่ยเราจะเห็นว่าตำแหน่งนี้ครับ เราจะเห็นว่าแรงที่ดึงเข้าสู่ตำแหน่งสมดุลหรือ mg sin เนี่ยจะมีค่ามากที่สุด ถามว่ารู้ได้ยังไง ถ้าเราจะดูแบบคณิตศาสตร์เลยเนาะ เอาแบบให้แบบชัดเจนจะแจ้งเลยนะ ก็คือ mg sin theta อันนี้สำหรับเด็กสายศิลป์อาจจะงงๆก็ไม่เป็นไรช่างมันนะ ก็คืออันนี้ครับ mg sin theta เนี่ยจะเห็นว่า m กับ g เนี่ยมันคงที่ถูกไหมครับ sin theta เนี่ยมันมีค่าเปลี่ยนแปลงตามมุมถูกไหมครับ ถ้า theta เปลี่ยนค่า sin theta ก็เปลี่ยนด้วย แต่ในที่นี้เนี่ยเราก็รู้อยู่แล้วว่าถ้า theta มีค่ามากขึ้นนะครับ sin theta ก็จะมีค่ามากตาม เพราะว่าเรารู้อยู่แล้วว่าถ้ามุมไม่เกิน 90 องศาจะเป็นแบบนั้น แต่ถ้าเรานึกไม่ออกนะครับเราก็นึกภาพตอนที่เรียนคณิตศาสตร์ก็ได้ครับ ปกติเนี่ยถ้าไซน์0องศาก็จะมีค่าเท่ากับ0ถูกไหมครับ แต่ถ้าเกิดว่าไซน์90 องศาเนี่ยจะมีค่าเท่ากับ1เพราะฉะนั้นเนี่ยถ้าเกิดว่ามุมซีตามากขึ้น ค่าไซน์ซีตาก็จะมากตาม ถ้ามุมไม่เกิน 90 องศา เพราะฉะนั้นเนี่ยณตำแหน่งเนี้ยตำแหน่งสูงสุดเนี่ยครับแรงที่ดึงวัตถุเข้าสู่ตำแหน่งสมดุลอาจจะมีค่ามากที่สุดนะครับ ในขณะที่ความเร็วของวัตถุเนี่ยจะเป็นศูนย์เนาะพอมันถึงจุดอะไรครับ ถึงจุดสูงสุดความเร็วเป็นศูนย์มันจะนิ่งชั่วขณะหนึ่งเนาะ แล้วมันก็จะ แกว่งกลับลงมาใหม่ ตอนแกว่งกลับลงมาใหม่เนี่ยครับ วัตถุก็จะมีความเร็วเพิ่มขึ้นถูกไหมครับ เพราะว่าเนื่องจากว่ามีแรงดึงเข้าสู่ตำแหน่งสมดุลเนาะ มันมีแรงดึงมันก็ต้องมีความเร่งถูกไหมครับ เพราะนั้นเนี่ยวัตถุก็จะมีความเร็วมากขึ้นเรื่อยๆนะครับ จนกระทั่งเข้าสู่ตำแหน่งสมดุลเนี่ย ซึ่งเป็นตำแหน่งที่อะไรครับ ตำแหน่งที่แรงลัพธ์เป็นศูนย์ถูกไหมครับ เพราะตำแหน่งเนี้ยแรงขึ้นคือแรงดึงเชือกแรงลงคือ mg มันก็หักล้างกันไปเป็นศูนย์ ส่วนแรงที่ดึงเข้าสู่ตำแหน่งสมดุลมันก็ไม่มีแล้วเนาะ เพราะว่าไอ้ตรงเนี้ยมันไม่มีแล้วถูกไหมครับ mg sin ถูกไหมมันไม่มีแล้วเนาะ ดังนั้นเนี่ยตำแหน่งสมดุลเนี่ยก็คือแรงที่ดึงแรงลัพธ์ก็เป็นศูนย์นั่นแหละครับ ก็คือไม่มีแรงที่ดึงวัตถุเข้าสู่สมดุลแล้วนะครับ โดยที่ตัวความเร็วเนี่ยจะมีค่ามากที่สุด เพราะว่าตรงนี้เนี่ยความเร็วเป็นศูนย์เนาะ พอผ่านไปปุ๊บเนี่ยความเร็วก็จะมากขึ้นมากขึ้นมากขึ้นจนกระทั่งตรงนี้เนี่ยความเร็วจะมีค่ามากที่สุดนะครับ ถ้าเข้าใจตรงนี้ก็พอโอเคแล้วเนาะ แต่ถ้าเกิดว่าจะพูดเพิ่มเติมอีกหน่อยนะ ก็คือถ้าเกิดว่าวัตถุเนี่ยมันแกว่งมาทางนี้ใช่ไหมครับ แกว่งขึ้นมาทางนี้ มันก็จะมีตัว mg sin theta ที่อยู่อีกฝั่งเนี้ยดึงมันเข้ามาสู่ตำแหน่งสมดุลเหมือนเดิมนะครับ เพราะฉะนั้นเนี่ยลักษณะพิเศษของการที่แบบ simple harmonic เนี่ยก็คือหมายความว่ามันจะมีแรงที่ดึงวัตถุเข้าสู่ระดับสมดุลเสมอนะครับ เพราะฉะนั้นตอนที่มันแกว่งมาทางซ้ายแล้วเนี่ย mg sin theta มันก็ดึงวัตถุเข้าสู่ระดับสมดุลเหมือนกัน เพราะฉะนั้นเนี่ยวัตถุก็จะมีความเร็วน้อยลงน้อยลงน้อยลงจนกระทั่งมีค่าความเร็วจะมีค่าเป็นศูนย์ตอนที่มันอยู่จุดสูงสุดของฝั่งซ้ายถูกไหมครับ เพราะฉะนั้นเนี่ยมันก็จะมีลักษณะอาการแบบนี้ซ้ำไปซ้ำมาซ้ำไปซ้ำมาเรื่อยๆนะครับ เพราะฉะนั้นเนี่ยอันนี้ก็คือให้พอรู้ concept รู้ลักษณะพฤติกรรมของวัตถุของ simple pendulum นะครับ ซึ่งเป็นการเคลื่อนที่แบบฮาร์โมนิกอย่างง่ายนะครับ หรือว่า simple harmonic motion นะครับ ทีนี้เนี่ยถ้าเกิดว่าเรามาสรุปนะครับ การเคลื่อนที่แบบ projectile การเคลื่อนที่แบบวงกลม แล้วก็การเคลื่อนที่แบบ simple harmonic เนาะ มันก็จะสรุปได้ตามนี้นะครับ อันนี้ลองอ่านดูนะครับว่าเข้าใจหรือเปล่า ถ้าอ่านแล้วเข้าใจก็แสดงว่า น่าจะพอเข้าใจ concept ที่หลักสูตรต้องการให้หนูเรียนแล้วนะครับ อย่างเช่นสมมติว่าเนี่ยครับการที่แบบ projectile เนี่ยไปที่แนวโค้งเนาะโดยที่ความเร็วในแนวระดับเนี่ยคงตัว ความเร็วในระดับคงตัวเพราะอะไร เพราะว่าไม่มีแรงอะไรทำในแนวราบเนาะความเร็วแนวระดับ หรือความเร็วแนวราบก็จะคงตัวนะครับ เพราะฉะนั้นเนี่ยมันจะไม่มีความเร่งในแนวราบนะครับ ความเร็วคงที่ แต่ความเร่งในแนวดิ่งเนี่ยมันมีเพราะว่าแนวดิ่งมันมีแรงโน้มถ่วงกระทำเนาะเพราะฉะนั้นเนี่ยความเร็วในแนวดิ่งมันก็จะเปลี่ยนแปลงไปตามความเร่งโน้มถ่วงนะครับ ส่วนการเคลื่อนที่แบบวงกลมเนี่ยก็จะเป็นการเคลื่อนที่แนวโค้งเป็นวงกลมนะครับ โดยที่จะมีแรงสู่ศูนย์กลางเนี่ยทำหน้าที่บังคับให้วัตถุเนี่ยเคลื่อนที่เป็นวงกลมนะครับ โดยที่แรงสู่ศูนย์กลางเนี่ยจะมีทิศเดียวกับความเร่งสู่ศูนย์กลาง ซึ่งทั้งสองอย่างนี้เนี่ยจะมีทิศพุ่งเข้าสู่จุดศูนย์กลางวงกลมนะครับ แล้วก็จะตั้งฉากกับทิศของความเร็วเชิงเส้นตลอดเวลาเนาะ สุดท้ายเนี่ยการเคลื่อนที่แบบสั่นน่ะก็จะเหมือนที่ไม่เหมือนที่ตะกี้อธิบายนะครับ ลองอ่านดูว่าอันนี้เข้าใจหรือเปล่านะครับ ก็คือการเคลื่อนที่แบบสั่นเนี่ยมันจะมีแรงที่ดึงนะครับ แรงที่ดึงวัตถุเนี่ยเข้าสู่ตำแหน่งสมดุลเสมอ ซึ่งตำแหน่งสมดุลเนี่ยก็เป็นตำแหน่งที่แรงลัพธ์เป็นศูนย์นะครับ เพราะฉะนั้นเนี่ยแรงที่ดึงวัตถุเนี่ยเข้าสู่ตำแหน่งสมดุลเนี่ยมันไปทางไหนไอ้ความเร่งมันก็ไปทางนั้นด้วยถูกไหมครับ เพราะว่าจากกฎนิวตันเนาะแรงลัพธ์กับความเร่งมันต้องไปทางเดียวกัน เพราะฉะนั้นเนี่ยไอ้ตัวเมื่อกี้ครับ mg sin theta ที่ทำหน้าที่ดึงวัตถุเนี่ยเข้าสู่ตำแหน่งสมดุลเนี่ยมันไปทางไหนไอ้ความเร่งมันก็ไปทางนั้นด้วยนะครับ เพราะฉะนั้นเนี่ยโดยคร่าวๆก็จะประมาณนี้นะครับ ก็หวังว่านักเรียนน่าจะพอเข้าใจนะครับสำหรับบทเรียนนี้ก็จบเท่านี้นะครับ สวัสดีครับ